เขาฝากมาบอกว่าอะไร เขาฝากมาบอกคุณว่า ตัวเขาในตอนนี้ยังคงมี passion กับคุณ ยังคงปรารถนาที่อยากจะติดต่อหาคุณ ทว่าเขารู้สึกว่าตัวเขานั้นมีครอบครัวแล้ว มันจะกลายเป็นว่าถ้าเขาติดต่อมาหาคุณ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ยุติธรรมต่อครอบครัวของเขาและต่อตัวคุณเอง ดังนั้น ช่วงเวลานี้เขาจึงอยากให้คุณรับรู้ว่าเขายังไม่สามารถตัดสินใจได้ ยังรู้สึกลังเลสับสน อีกใจหนึ่งก็อยากจะติดต่อคุณจนใจจะขาด ทว่าเบื้องหลังของเขาก็มีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดูที่ต้องดูแล เป็นครอบครัวที่เขายังไม่สามารถทอดทิ้งมาได้ ส่วนตัวคุณเขาก็อยากจะมอบความยุติธรรมให้ อยากจะมาหาคุณ อยากจะพูดคุย อยากจะติดต่อ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยในตอนนี้ อาจารย์ขอขยายไพ่นะคะสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ ถึงแม้ว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่พร้อม และมีพลังงาน ความเป็นเนื้อคู่และเหมาะสมกับเขาเพียงใดก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว เขาอยากจะหยุดพักความสัมพันธ์ นั่นเป็นเพราะว่าเขามีคน